สวัสดีครับ วันนี้เบนนะครับก็จะพาทุกท่านมาสอนการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลด้วยตนเองนะครับ โดยวันนี้เบนจะใช้ในส่วนของโปรแกรมของเว็บไซต์ SME Academy นะครับ ซึ่งในช่วงนี้นะครับผมก็คือเป็นช่วงหน้ายื่นภาษีเงินได้บุคคลกันแล้วใช่ไหมครับ ใครที่มีรายได้นะครับผมตั้งแต่เดือนมกราถึงธันวาคมของปี หกห้า ไม่ว่าจะเป็นพนักงานเงินเดือนอย่างเบนนะครับผมรวมถึงพ่อค้าแม่ค้านะครับผมที่มีการค้าขายตลอดทั้งปี หกห้า นี้จะต้องยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับ แต่หากยื่นออนไลน์ผ่านเว็บไซต์กรมสรรพากรจะได้ถึง สิบ เมษายนกันเลยนะครับ สิ่งที่ควรรู้นะครับผมก่อนจะยื่นภาษีมีอะไรบ้างเบน list ไว้ให้ สาม ข้อดังนี้ครับผม ข้อหนึ่งนะครับผมก็คือในส่วนของเงินได้หรือรายได้นะครับผม ซึ่งเราต้องรู้ว่ารายได้ที่เราได้รับนะครับเป็นรายได้ประเภทไหนนะครับ เนื่องจากว่ารูปแบบการหักค่าใช้จ่ายในแต่ละประเภทรายได้จะแตกต่างกันนะครับ เราก็ต้องไปเช็คให้ดีนะครับผมว่าเรามีประเภทไหนบ้าง มีเงินเดือนไหม มีค่าเช่าไหม หรือเป็นค้าขายไหม อันนี้เราต้องไปดูนะครับ ข้อสองนะครับผมให้ดูในส่วนของลดหย่อนนะครับ ซึ่งลดหย่อนก็จะมีหลากหลายกลุ่มเลยใช่ไหมครับผม เราก็ต้องดูว่าเรามีอะไรบ้างที่สามารถนำมาลดหย่อนและหักจากเงินได้ของเราได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เบนซ์จะพามาดูด้วยนะครับผมว่ามีลดหย่อนกลุ่มไหนบ้างนะครับที่เราควรรู้นะครับสามนะครับผมจะเป็นในส่วนของสูตรการคำนวณภาษีนะครับผมโดยจะนำรายได้มาหักค่าใช้จ่ายและหักลดหย่อนนะครับผมจะได้เท่ากับเงินได้สุทธินะครับผมซึ่งเราเอาเงินได้สุทธินี้นะครับผมมาคูณอัตราภาษีตามขั้นบันได ซึ่งจะมีถึงตั้งแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับ แต่กรณีที่เราคำนวณแล้วมีเงินได้สุทธิต่ำกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท จะได้รับยกเว้นไม่เสียภาษีเงินได้บุคคลนะครับ เราเกริ่นมาสักพักนึงแล้วเดี๋ยวเรามาดูหน้าเว็บไซต์ SME Academy ที่เราใช้โปรแกรมคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดากันเลยนะครับในส่วนนี้นะครับผมพอเข้ามาแล้วนะครับเราก็จะเห็นหน้าเว็บไซต์ SME Academy นะครับผมโดยฟังก์ชันเครื่องมือข้างบนนะครับผมก็จะมีตั้งแต่คอร์สเรียนซีรีส์นะครับผมก็จะเป็นคลิปวิดีโอสอนความรู้นะครับรวมถึงมีบทความแล้วก็เอกสารต่างๆที่สามารถดาวน์โหลดได้นะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับผมเราใช้ในส่วนของฟังก์ชันของการคำนวณนะครับผมพอคลิกเข้าไปแล้วนะครับผมจะมีอยู่สองแบบด้วยกันก็คือการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาและการคำนวณภาษีเงินได้นิติบุคคลนะครับซึ่งเราจะใช้วันนี้ก็คือภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาซึ่งตัวนี้นะครับผมเราก็ให้สามารถใช้ฟรีนะครับผมไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับผมเราก็จะเห็นตัวแรกก็คือประเภทรายได้อย่างที่เบนซ์บอกไปนะครับผมว่าเราต้องรู้ประเภทรายได้ของเรานะครับผมว่าอยู่ในประเภทไหนบ้างเดี๋ยวเรามาไล่ดูทีละตัวเลยนะครับประเภท สี่สิบวงเล็บหนึ่งนะครับผมเงินได้จากเงินเดือนนั่นเองนะครับผมสำหรับพนักงานประจำนะครับผมก็จะอยู่เงินได้ประเภทนี้วงเล็บที่สองนะครับผมเป็นเงินได้จากตำแหน่งหน้าที่นะครับผมหรืองานที่ทำนะครับผมซึ่งสองวงเล็บนี้นะครับผมจะหักค่าใช้จ่ายได้ ห้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับ ต่อมาเป็นวงเล็บที่สามนะครับผมเป็นลิขสิทธิ์ต่างๆ หากใครมีเพลงมีภาพที่จดลิขสิทธิ์ไว้ก็จะอยู่ในส่วนนี้นะครับผมจะหักค่าใช้จ่ายได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาวงเล็บที่สี่นะครับผมจะเป็นประเภทดอกเบี้ยนะครับผมแล้วก็เงินปันผลนะครับผมตัวนี้จะไม่สามารถหักค่าใช้จ่ายได้เลยนะครับ ต่อมาวงเล็บที่ห้านะครับผมค่าเช่าใครมีบ้านมีรถให้เช่านะครับผมก็จะอยู่รายได้ประเภทนี้นะครับผมหักค่าใช้จ่ายได้ตามประเภทของสินทรัพย์ตั้งแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับผมก็สามารถลองมาเลือกดูได้นะครับผมว่าเรามีประเภทไหนแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านเป็นรถใช่ไหมครับผมก็จะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อมาในส่วนของวิชาชีพอิสระนะครับผมบัญชีกฎหมายทนายความต่างๆนะครับผมจะอยู่ประเภทนี้นะครับหักค่าใช้จ่ายได้แบ่งตามในส่วนของวิชาชีพเลยนะครับผมก็จะไม่เท่ากันนะครับสามารถเลือกดูได้เลยนะครับต่อมาวงเล็บเจ็ดนะครับผมรับเหมาก่อสร้างนะครับผมแต่มีเงื่อนไขในส่วนของค่าใช้จ่ายและค่าแรงต่างๆนะครับผมผู้รับเหมาจะต้องจัดหาเองนะครับผมแล้วก็หักค่าใช้จ่ายได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเป็นแบบเหมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อมาอื่นๆนะครับผมนอกจากนี้อย่างเช่นธุรกิจส่วนตัวค้าขายต่างๆจะอยู่ในวงเล็บนี้หมดเลยนะครับผมหักค่าใช้จ่ายแบบเหมาได้อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเราดูรายได้แล้วก็การหักค่าใช้จ่ายแล้วใช่ไหมครับผมต่อมาจะพามาดูในส่วนของลดหย่อนภาษีอย่างที่แจ้งไปนะครับผมก็จะแบ่งเป็นกลุ่มๆด้วยกันนะครับผมโดยกลุ่มแรกที่จะพามาดูก็คือค่าลดหย่อนส่วนตัวและครอบครัวนะครับผมซึ่งเราต้องดูว่าเรามีคู่สมรสไหมมีบุตรไหมบิดามารดานะครับผมอายุเกินหกสิบปีไหมถ้ามีก็สามารถระบุได้เลยนะครับผมตามทางด้านซ้ายมือนี้เลยนะครับต่อมาทางด้านขวามือนี้นะครับผมเป็นลดหย่อนเกี่ยวกับประกันเงินทุนเงินออมต่างๆนะครับผมประกันชีวิตประกันสุขภาพนะครับผม อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอส เอฟ นะครับผมก็อยู่ในส่วนกลุ่มนี้ด้วยเช่นกันนะครับผมเราก็ไปดูว่าเราได้มีการซื้อประกันไว้ไหมซื้อกองทุนไว้ไหมในปีหกห้านะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผมจะเป็นในส่วนของกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับผมเป็นดอกเบี้ยบ้านค่าธรรมเนียมต่างๆนะครับผมก็สามารถเลือกดูได้สุดท้ายนะครับผมเป็นกลุ่มบริจาคนะครับผมบริจาคพรรคการเมืองบริจาคโรงเรียนนะครับผมเราก็ไปดูได้เลยนะครับผมแล้วก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้นะครับผมจะเป็นจุดที่สามารถดูรายละเอียดได้นะครับผมว่ารายละเอียดแต่ละค่าลดหย่อนนะครับผมเราสามารถหักลดหย่อนได้เท่าไหร่นะครับอันนี้ก็สามารถดูรายละเอียดแต่ละอันได้เลยนะครับพอดูลดหย่อนแล้วใช่ไหมครับผมต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการคำนวณนะครับผมซึ่งโปรแกรมก็จะคำนวณให้อัตโนมัติกรณีที่เรากรอกข้อมูลครบถ้วนนะครับผมกรอกรายได้กรอกลดหย่อนนะครับผมโปรแกรมก็จะคำนวณให้อัตโนมัตินะครับผมตามขั้นบันไดที่บอกไปตั้งแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมแต่กรณีที่ไม่ถึงแสนห้าแรกจะได้รับยกเว้นนะครับ